มาชมกันมาชมกันเนาะมันได้กำลังทัพบางงานนะารับเขาแทงในรายการใต้สยามนะคะเนาะในวันที่ชาวเกา่าเจริญปีจอซาิดนะครับก็มีวันสองวันเนะะี่ยของเขาวผมเรีอ,อกมากรายการรายงานข่าวในวินาองเขาในี่ยนะเนาะมันได้ก็มีข่าวเงาอยู่สองสามหัวข้อข่าวนะครับมันอาจจะมาให้งานใน,น,นะะวินาองเขาก็เกี่ยวกับเรื่องข่าวอ่าคุณมือหยิบเงี้ยมาก ก็ขาวหนึ่งในขณะแล้วก็แทงลองขาวหนึ่งในขณะลองอันอ่าอันนี้ก็เป็นขาวใหญ่อันอีดอันหนึ่งลองอันของฉีชึ้งมันนในขณะที่หุบชิมเบ็ดอ่าเชิงกลางเจอการตัดแคบกลางเจอโปมีกุญมึงนในขณะอ่าอันปฏิชังชีอัมปิงป้อเจอในะรับอันถูกตกช่วงกว่าในปลาในการหนึกตัางปีชอยเชา้าบนมาได้นะครับมันที่หุบชิมเบ็ด ทียาเป็ดลองเช็งการลกตังตั้งมุดนะครับะกูจุ๊บจุ๊บกูปฏิอันดียาเป็ดเนีอันที่หนึ่งอันมีลองปัญหากันมาอยู่ต่ถึงวันเมื่อไหเนี่ยเป็นปฏินกุ้งยุงนะครับเนาะเอ็นเอลดีนี่ค่ะลองในสสกนันในมีเมื่อไหรก็มีข่าวมาอลองปาฏิหัวเสือนะครับเนาะเอ็นเอลดีนี่ค่ะก็ยอมหับ อันลองของสิชึกมาติยาเปีดสิงคะแนนการลึกตั้งการตัวแคบกลางเตอหนูปีชนเช้าในนี่ขนาเพราะว่ายาเปีดในมีจอหือลาไหมกูจอเจอกูลองลกูปาติออันอ่องเป้มาน่งเหมือนจะว่าปาติเจอาีมคลจีเนี่ยเราปิจะเอะไรอ่นก็มีอ่องเป้หลายๆีนั่งหลายีตอนนครับเนาะเมืองว่า เพราะว่าของสีึ่งมันตียาซิมเป็ดเมื่อปี25เป็นเนี่ยคือว่าตั้งหมดในเอาเป็ดหลายไปเนี่ยอันมี้ช่งสีเมียวะนะครับอันหลายๆปฏิการเมืองยามออกเป็อ่าในเขตเลือกตั้งของเผลของมันนั่นก็คือเอาเป็ดหลายหมดอ่ะนะครับมันฉวนอ่ะอันฉวนเป็นคะแนนเสียงาะนะครับเนาะมันเป็นยังไงครับ ย้อนสังหลานยนปฏิสังสิอ่าขอสิจึงมันเป็นบ่จในจึงหลานก็ปื้ว่าเขาทางเถิมว่าปฏีนกยุย่าแนวตีนะอํามีลองจกงจังอมีลองมันแม่นจอมปักปึงอ,อ่าจอมการดึกตังมีลองาว่ามันจึงล่ะป่นแปนหลอกงินอกเงจหึมใจเขาอกเงินหลอกป่นแปนอ่าเฮ็ดเหมือนจังว่าอําจอม คนเมืองมังเจออมีมัดป้องตีตตตตงอนอมีอีสังก็เอามาให้ใส่ลดตังตัดแคบกลางใจขันเขานี่แค่เนาะเขาม,มัดเดมื่อวันวัดเจ็ดยาติงไหนนี่แค่เนาะมังเจอก็ก็เหลียวก็มีสองห้อยมือสองอันชวนกันก็มีมังเจอก็อัิเษกว่าเอาเงินเฮ็ดเขาวุนว่ายที่ไหนนี่แค่เนาะจังว่ามีหลองอปิงป้อเจ้าหลองในที่แตว่า เขามาหุบชิมเบ็ดยิบเมืองเบ็ดหนึ่งกัมบอกจังว่าใครเขาได้ยาเบ็ดปฏิการเมืองปฏินกยุ่งเลยอย่เอ็ดีแน่นี่แค่นั้นหรอได้ยาเบ็ดนะครับกัมในเพราะเขามาอุบกันว่าอ่าหลายๆเกาะวุ่นว่ะว่ายาในเมืองมันในเมืองหุบภูมิในแค่นั้นหรอสมมติอันปฏิอันที่เชียงยหญ่สิบเปอรอันยหญ่สิบเปอรในมันมีปฏินกยุ่งเลยปฏิอ่าสังสชียงปฏิในไงนะครับสังเชียงว่ามาอ่า มันช่ำยาเป็ดปาดีนกยูงในเป็ดกือปาดีเลี้ยวอันใหญ่สิเปิลปาดีชังซีเพราะว่าเลือกตังแทงขนาดอย่งางนั้นตามมณะคู่กัว่าต้นอองเป้มิ้วเลี้ยวในขณะมิ้วปาดีเลี้ยวก็อันใหญ่สิเปิลกว่ชังระดีอองเป้แล้วในก็เพปิดว่าภายหลังปาดีชังซีในมันมีตับซึกมันอยู่กุ้มกันไว้แหละแต่ว่าที่เฮือก็มันต้นอองเป้น,นคะครับมันหลักตรงไหนอ่ามีคนหลัออกมาตรงไหน,นีในขณะ ก็ในมือในมือผมจุ่มทำให้หหล,ะละเลือดตังก็เป็นตับซึมมันยิบอ่ำเลือดตังใช้ตาก็มันก็ตึกเป็นตับซึมมันยิบอยู่เยอะก็เพื่อสรับปฏิปฏิสังพีก็มันก็เป็นซึมมันอยู่ภายหลังน,ะะนี่ครับเนาะแต่ว่ามีลองในสิมันในข้าวคามาต้วยเมลายมันนี่ครับข้าวคามา,าก่อนข้าวที่มาต้วยเมาลายันลงปฏิการมืองนี่ครับข้าวที่อะะ่า,ดาออนด้วยลองอก้นมืออ,อันหยิบแยมหมากแทงในใน,น,ะะนี่ครับเนาะอันนี้ก็มีลองตัวค,ค่าคำเจอ ในวงกลางฟังตึกซึกซือปียาวเข้าหึงมาไหนี่ค่ะเขาขัดตัวกันเองกันเกุนเมืองตีไรขำต่ำนะคะหมากพังลิ้นวงกลางซึกซือกว่าแทงปียาวเข้าหึงมากะหือวันไหนอ่ากุนเมืองไตเขาขาในไรทบเพชศซื้อมาปียาวเข้าหึงอ่าจุ่มยิบกองกลางเจ้าหมากแมงพังลิ้นอันห้องว่าเล่นหมายนี่กันเนาะนับน้ำล้น ป่นหรืออำว่นปันตาคนเมืองเฮ็ดห่าคนเมืองไหลลู่ตาย,ย้อนหยิบยะหมากตั้งน้ำตั้งไหลกำพองตุกมีชายเจออยู่กว่าภาะวะจัดปันไหลาาตายเปียดยอ้อนเจอเจอไหนกม็มีนับอ่ำอ่านไรเยาววนะันไหนไล่ตายย้อนหมากพังลิน้นี่แนะมันเป็นยังไงครับ côn mương ăn nhả đầm mạc mèng sì lụt đại nằm lử bờn tre biến nơi trường tây bắc hoang à tăng để ao pí song hinh xếp hết ma côn mương kẹo mẹ nằm tu sì pò cốt khải lê nằm sắn tăng nằm sắn chưa nãy hòa mi côn hòa côn mương yếm nhả mạc mèng phăng lìn ỷ cù văn gặp nấy côn mương trả tiền há kiếm liên tòng cọ ไม่เจอ,อลองหมักแมงเจอในกูวันว่าไหนย่อนเปหมักแมงสีการหากินเล่งต้องตานาเฮือนอ่ำจังตุ้ง,งตัวกว่าเจอในหล้วมังนาเฮือนก็ก้นเฮือนไลตายผาดกันมังเฮือนช้ำอาชักสายเจออ่ำลูข่ขาดตายสีตาเพราะว่าจัดบานเลลู่ชุ่มสี อ่าลิปลิปคีนี่คนาดเนาะกอมีวันนี้ค่ะมันเป็นยังไงคนาดเนาะเหมือนจะบอกเป็นตุกขิตะใครว่าจะยังไงขนาเนาะอ่าเหมือนตั้งรูดไตวัยวันนี้อ่ามันเหมือนจะเอากระยิบแยำหมากแ้กก็ตาตายลิฟลิฟเนี่ยเป็นตุกขิจะว้ยยงไงขน่ดเนาะมันเป็นยังไงค่ะเหมือนกันตั้งตายนี่ค่ะันจะให้กินการเลิ้งต้องสังนี่ค่ะก็มีชั้มปออันนับอันไรแยาวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นไล่หูคอขาวอัน เกี่ยวกับเรื่องคนเมืองอันตัวข้าจอมในวงกลางปังตึกซึกซื้อในขณะไล่หมู่ไล่จุ้มมาเป็นไต่หนังกันก็มีจุ้มอวยหลีก็มีในขณะตึกกันเนี่ยก็เอาหมักแมงผังดีหน่อยอ๋มย้อมเก็บขึ้นเฮ็ดให้คนเมืองตัดที่หากินเลี้ยงต้องกว่าจอมโซวนไฮนะัวเจ้าเก่าอมังโกก็ตึกมีจัดปันลีลีเชื่อเชื่อชาชา,า,าตัดที่หากินเลี้ยงต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงมีเลี้ยงน้าฮึ้นตด้ยี้ก็ไปหยิบเงี้ยหมัก ก็ตายอมันหูตัวก็มีจงันน้ออันนี้ค่พอดหลีปังตึกในก่อเหี้ยห้ก้นมึงเหมือนตัวกมูลเงลไยตั้งปีนวันนคันนตรงมึงอะไรตั้งปีนวันนั้นนะก็ในองคำาัดด้วยลองอ่าปืนลิกเข่านะนนภายปฏิโภซื้อ S N L D นีะค่ะอําย่อมหับลองของฉีชึกมานปืนเผา หบสิมแปดพอนไรลปังหลือตังปีชองเช้าวันไหนามาตัวไรหัวย,ย้ำนน่ค่ะเนาะมีเรื่องค่ะเมื่อวันที่เช้าแปดเรือนจุลลาปีชองช้าเรือนแปลองหักคำปีใต้ชองหนึ่งปากชิพานีปาดีโอเสือเงางุ้นจิมโกลจจเจเ้าเคอใต้แอเเนีตีออกลีกปืนเผาวกว่าว่าอําย้อมห้าลองของฉีชึกมันปืนเผาหบสิมแปดพอไรปังเหลือตัง ปีชอยชานันวาหนยอนปาีหวซือ๋อยอนยอนน้นคนน่ะย้อนปาตีอันซึกมันอยู่ป่าหลังนงคะคบกัมแถมปันแห่งมีลองซุ้มตีน้ำปังหรือตังปีชอยชานันสีซึกมันก็เอาลองตั้งอันในเก่าแน่ว่าเชียนไม้ปังหรือตังอํามีลองเจ็ดจังอันมีลองเจียงเลี้ยง สียึดอันนาํอำนาจวันเมืองมาเลยข้าวตั้งหกเหลือนเย้าในวันที่เช้าหกเลืนจุลาปีช,ชอ้อสาดในคอมมินินปังหลึกตังอันของสีชึกมันขอดพอดในไลปืนเผาโฮมซิมแปดพ่อนไลปังหลึกตังปีชาเช้าวันไหนป่าดิวซื้ออเดียดีปืนเผาลาดว่าลองอันปืนเผาหบซิมแปด พอนไหลปังเลือตังปีชงเชา้าในมันป็นลองป้วนเปลี่ยนสารคัดอันตั้งหมยมีจึงเมืองปี2งแปดอ่าอันจุ้มของฉีป้องกันวันเมืองยิบกำไว้นั่นเลมยมมีเกี่ยวเลยลองปังเหลือตังจอในสีอำกาย้อนืปตั้งอันตั้งกันตั้งเช่นตั้ง

ก็อําไรลมีชุนแต้่มคอต่างถึงคอตุ่มตับแกลิดสังสีสำมาปืนเผาหุบซิมเปียดพอนไลลปังหลึกตังวันไหนในข่าวพอนไลตังหลึกตังนี้ตั้งมดในเหมือนกันตั้งเอาเป้ปุนขีเน็กเต็กติงเป้กินจุ้มผู้เตนพองเจอเจอเขาแค่แข่งปังหลึกตัง รวยไล่ลอ่ำอ่ารวยลวยไล่ตลาผิงปิงนะครับรวยตังลึกตังอืมรวยตลาผิงปิงเหมือนจช่นว่าเขาเขาลึกตังรวยตลาผิงปิงนะครับเนาะเลยวนเมืองเจอปันแคบกลางเจอนั่นอยู่ว่าไหนอ่านี่นะค่ะอันนี้เป็นปฏิวัติรัฐสืบต้องถามจังไหนนะครับเนาะทำทีจึงเนาะย้อนปไปว่าอำนาจของสมนยิบไหวนะครับ สังเกตว่าเขาหุบชิน้นป็ดในกัดดีดีคละ่ะเขาคาต้องเอาใจเอาข้อค่ะส่เย็นกันกว่า,าสังเกว่ามานันขึ้นติดเลือกตังเหมยใก็เขาตึ้นเปย์อยู่เลยะตึนเปย์แข็งะในข้างน,ะะนาอกยเบิดส์สางหละอัานนั้นอำนาจกูเจอเจอ,เจอกูเปืงเปองอยู่ในมือเขาหมดะ่ะปาดีก็ึ้นปาดีเขาอันเลียวไะมือเลี้ยวในเขาดีหญาเป8ดปาดี ยันเอลตีนกยุงไนไฮไลท์ในขนาวย่อกลหรือปฏิเขาอนเลี้ยว,เยวจเขาเขีย้ยเข่งปฏิกุเจ้าคือจันนั้นก็อันนั้นก็ว่าก็จอมเงาไลในขนาะอ่าลก,กับสังเตว่ามันมีคันี้อ่าแคบเสงกงเตอน,นำตีเลยตีเลยตีคัมปิ้งเพระาะแต่ก็เขาได้เฮ็ดจังไหนก็น่อ่ามันมีผแต่เดียวขาดออกปีเลยน่ายันเปล่ามันอนานอนาจก็อยู่ในมือ,ขอเขาเจริงหรือล่ะคุมนนคคมนิทน่าเมร่อวาจังหวะ นหลิกปืนเผานั่นยังหันหลัดป้าไว้ว่าอยู่ที่ปาติโหซือเกาะตึ้นหยุ่มย่ำหับขามว่าพ่อนไลปังเลึกดั่างอันออกมาตัวเมืองโฮมตุ้มนั่นกำปานํำตึ้นตีเป็นแคบกลางเจกวนเมืองอยู่สิผู้เต้นพ้องผู้เต่นพ้องสี่สิบสองเกาะอันเต้นต่างปาติโวซือเขาแค่แเขียงปังเลือ่างสิเปไว้นั่น ก็ปาติวูสือตื้นมักมันไว้อยู่วานหนึ่งกวีกาช่างเจอว่าชัางเจอว่าคอมมเชินอบางลึกตังอันอันม่นออนไลน์อ่าเฮ็ดขอดพอดตั้งขึ้นมานั่นอําเอาว่าก็เหมือนเชว่าปฏิวัติรูสึกคัดขวามจริงก็เพราะว่าคำถ่อมคำยิ้นในเก็ ย่าหลายแบบนะครับย่าหลายแบบดตั้งหมดคะแนนเสียงอัินลึกตั้งอันของปีมาในจุ้มปฏิโยซื้อผู้เต้นพ้องเขาเขี้ยงตีลักเขียดเขียดลึกตั้งปฏิบัติในปุนตีป้อถองหรือประจันในกาะคือต้องขึ้นตีใหม่หมดในขณะมันเป็นยังไงครับคุณห้องเมืองเขาขาดต้นเรือเลยเป็นยังไงครับหักขำนั่นนะครับเย่ากบปึงหนึ่งตับซึกจนใต้เย่าขาดสองหมสองจุ้มในกองเขาข้ามเลเกลิดปัญหาอะไรนะครับ mưa liễu long bằng tức khe khèn tay tổ tay nặng cắn nơi mương Tây bớt hỏng này à uh, phải quân mương có và tập sức à uh, mang chưa có và tập sức phải liễu mang chưa có và đang sọc phải à uh, mang phải tập sức có và yên bự quân mương nhà cao Hết hay à tập sức bèn trang cắn à mà này này cái nào cái mang chưa có và กนเมืองมังเจอก็อยู่ภายอาซีเอสเซวาเอสพีพีอ่ามังเจอก็อยู่ภายเอสพีพีเซวาอาซีเอ็มันอ่ำเยาะอ่ำตนี่แค่นนออ่าเก่าทิ้งเมื่อเมื่อเทิ้งเก่าให้ในที่ดิ๊กไกวการเพราะเคยนิยมตัวเดียหอบขาวกุญมงหรือพร้อมกันทุกชนนั่นไงทุกชนให้มีหลองมุนเมให้เกลิยบในแค่นนอไกวการเปลืองหนึ่งก็ทำให้ตึงหลาหนะกผายตับซึ้งไตอาขาก็มังจูมังเจอในแค่นนอก็มันก็มีลองปูเจ็ดจัง มันจรกันลรออันก้นเมืองฉังคาเจ้าอะไรไปก้นเมืองก็ใครตุกยันมือเหียวนี่ก็ยันปืนวาใครฮหอตับซึกไตสองจุ่มเลยมาอุบโอความกันสีอ่าเผือเฮากว่าโฮมกันดังปืนเฮาปีนน้องเนื้อหลุดเหลียวกันมาโฮมกันสีมันมีในแผ่นดินจริงไตอาคารเอ็มลีฮะในขั้นตอนก้อยกำมือเหียวเนีผ่านหนึ่งก็ชำคมมือก็ดังปืนวัวนาเป็นไตโก้กันเป็นอ่าหันหน้าหันตากันมาปี๊บเข้าหงสีอ่าอัมยำ ย้อมห่มกันนั่งไต้ในก็เอาในมานกีลีดย้อนปัวะผายหนึ่งก็ท่ำเบ่งปอเต๋อยอนปัวะมันใจเนื้อเลือดเขาเขาถิ่มาห่มเหมือนกี่เลียนดาบวันเมือเขาในมันใจตังมันมันเป็นที่ไหนผายหนึ่งก็ต้องว่าหมอยเย่ยวกันสิต้องว่าพืดนยืนกันเถอะวันเมืองในงคะนเะมืองก็ตุกขะในขะน้องนะเมือเหลีหลยวขาวเลยยิ้นข่าวะบาดที่เป็นเนื้อมืองใตปวดหงค์ขะนะ้อ่าจังปดอดกีซี ตังยนันตังเนี่ยสิปกอกจอกเมยียแท้เนี่ยอ้าวคนในปุ้นตีก้ก็มังเจอก็มีพี่น้องทางเมืองไทยติโถมือก็มัง้งมันเป็นจังหือหะะ้อล่ะมันเป็นจังว่าเจออันเป็นปาร์ตี้ไม่สูงจังใต้กงกรรมอ่าสปป.กงกรรมนั่นอําพันธุ์เปอมีคนเมืองใจพองอ้าวตื้นปัจจัยเพราะว่าเข้ามาอ,อยู่ไว้ในวันนั้นศูนย์เนี่ยก็อันเขาได้เข้ามาคณะนะ ก็อใเลยชิมไว้พงก่อเตือนปันทุหาบพันี่ก่อนเนาะบางเจอก็มีลูกหลานอยู่นอกเมืองบาป็นเมืองขีเมืองไทยเฮดตอนเงินเด็ผักเงินมาทวมือก่อนเลเพราะยินเสียงพงก่อเตือนหม่อมปันเหนนั่นค่ะว่านะเหมือนจังว่เพราะใจพงก่อเหมือนจังหวใครเอาเหมือนกนหลักเอาข่าวส่งมันซึกภายหนึ่งเย่าภายหนึ่งให้จ้าในขค่นั่บางเจ้เขาวนพิจังไหนข้าใจพิจังไหนในขค่นา่นในห้องขาก็โม่อ้เลยินกนญแจพืนตีหลัดนที่ไหนในค่ะอันนี้ก็รีมองใจอยู่นี่ค่ะ จนไปนวเขากับปานมือเหลียวเนี่ยเป็นกับปานเจ็บพ้งปุ่นดาทีหลัดตัวลูกตรรัวลานอยู่แต่ในเมืองเฮยนยอนกินเง,ง,งินจกเงินใจใช่ไหมกว่พาพอขำรับพงเิีนพวงเขาขาดที่อยู่คู่เดียวหลัดตกกันในขณะอันนี้นก็เขาให้หำบรรลัดนะครับว่าสังเกตว่ามีใครเขาว่ามังเจือก็เป็นข่าวตีมังเจือก็เป็นข่าวปลอมในะคณะมังเจือก็ปีพิห่งอยู่มดนาล่ะอ่ากําพองก็ว่า มังเจอขาทางทีมว่าเป็นสายเอาข่าวส่งบรรดาสีเอ็ดก็เอากับเก็บซีมเปียดก้มีใน่าเนาะมันเป็นเังไนครับข้อขาวกอมเจอหยุ่มมดเงาขนาดนะมันเจอว่าฮัชชิฮัชชิน่เนาะไว้กับมังมี้วอันเจอ่าบันใจพ้มบรลัดตัวเผันบรเลียนเพเลีนล่รมันจวะาึงแเก็บพงไว้อย่าไปให้เจอด้วเพราะเขาเม่กุ้มกับในวันในชวงอันนี้ด้็ขาวดีอยู่น่เนาะในกรณีขามาจงไหนนี่ครั ในวันวันใดของเขาจมีอย่างไรนะครับเขากามเซขยะจังไายปุ้นหักผายในหักภายในจังภายในหักหักผายปุ้นอนใดครับเพราะจู่ใจได้เขาใครตุกชนมือเให้เชต้ขันหหมือกันสิอุมมอมันมีปนตาปนมก้นมือปนตาการมือจะจัดคือใต้เขานกกันมีเร็วกันนนเนาะอย่าไปให้มีหลอดแตกแยกพุดยี่กันหนึข้าขาชุ่มลูกหลานจูคือใต้เอามายี่กันตาสองข้าขาชุ่มหมักมือจนย้ำใต้หนักกันย้อกันอมมีพ่อนลี นี่ครับฉีก้นเมืองตุกข้าไปอะไรให้กินการเลี้ยงต้อนข้าวเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าขาเมื่อเดียวนี้นะข้าวเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าตากินเลี้ยงต้อนโวก้นเมืองไปอไม่ได้อยู่เฮือนเข้าถือนเข้าคือหยิบแง่หมากไว้ปังตึกหมากพังลิ้นหมากแมงพังลิ้นไว้ก้นเมืองตายมีพันธ์ดีสังข์มีพันธ์ดีสังพันธ์ดีเข้าหาปืนละไรเจออันนหนำใจเจอเครื่อใต้ขานในบุญดีดีขานเอาอันหนำใจเจอเครื่อใต้ขานเนี่ ไยพอดีหนึ่งมสองร้อยครั้งเก้าก้างใชไหคะ่ะซึกละแข่งใช่ไหคะ่ะอันนี้ัมใจเคอไตใครมาอยู่ใครมาเอาตีลินมั่งไตอ่าดู่ชุ่มข้าวย่าบุญตาเดีมายื้อไตห้างไกลเขาเขาขึ้นขึ้นไรพอดีบุญตะขึ้นอ่อนไต้มายื้อไตแทงมันเป็นยังไงค่ะวนได้ดีดีคเนาะ ขากำเนียใจรัดเป็นจะอะไอันรัดจอมอันหันมากุ้งวันนั่งในขันเนาะอืมรัดอันหันมากุ้วันนั่งขันอยู่ขะบางตึกก็หันอยู่ขะบางตึกก็มีคนมีจุ่มหลยลลายเจ้าคือละลายเขากำยืดใต้ดอวไต้หนังกันนี่ก็หันไต่หน้าไต่ตาในขันเนาะอันนี้รัดจอมรงตีในขันเนาะใครวัดจริงก็เขากมจังหวะนะคระปัดหน้าถึงมาอะไรนะคระบมีเผยปิ้งป้อเจออะไรี่ขันเนาะปั่นมาอะไรคระบด้วันมาอะไก็มีนะครับผัก ชิปุนเพลติดตามสาระไข่บนนังเพชรปุร่ทุกรายการใต้เสียามข้าเขานี่ครับไมยชักัน 9, 8, 7, 6, 5,